สวัสดีค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะก็จะมาแนะนำวิธีการทำไฟล์บัญชี Excel นะคะ เพื่อที่จะดาวน์โหลดเข้าในระบบนะคะตรวจสอบและวิเคราะห์รายงานทางการเงินนะคะ หรือที่เรียกสั้นๆว่า GCFA นะคะเมื่อผู้ทำรายการสามารถ เข้าระบบเรียบร้อยแล้วก็ทำการเปลี่ยนรหัสเรียบร้อยแล้วนะคะก็จะมีเมนูให้นำเข้าข้อมูลนะคะโดยเราก็จะไปดาวน์โหลด template จากระบบออกมานะคะเมื่อดาวน์โหลด template ออกมาก็จะมีรูปร่างหน้าตาแบบนี้นะคะมีชื่อหน่วยงานแล้วก็รหัสหน่วยงานนะคะ ทีนี้นะคะ การที่จะนำข้อมูลมากรอก ในไฟล์นี้นะคะเราก็สามารถไปดาวน์โหลดข้อมูลนะคะจากระบบ New LINE ของเรานะคะที่รายการตัดระหว่างกันนะคะซึ่งก็จะมีรูปร่างหน้าตาแบบนี้นะคะเมื่อได้รายการตัดระหว่างกันแล้วนะคะเราก็จะคัดลอกนะคะข้อมูลด้านคลิกซ้ายนะคะแล้วก็กดคัดลอกนะคะแล้วก็ไปนำไปวางไฟล์ที่เราสร้างไว้ให้นะคะ ไฟล์ที่เราสร้างไว้ให้ ไปวางที่รายการตัดระหว่างกันคลิกที่มุมซ้ายแล้วก็กดปุ่มวางนะคะเมื่อวางเรียบร้อยแล้วข้อมูลนะคะก็จะดึงมานะคะดึงมาที่ไฟล์ที่เราสร้างไว้นะคะเมื่อดึงมาเรียบร้อยแล้วนะคะท่านก็ตรวจสอบความถูกต้องของข้อมูลนะคะตรวจสอบความถูกต้องของข้อมูลเรียบร้อยนะคะ ทีนี้ ท่านก็สามารถคัดลอกนะคะคัดลอกรหัสแล้วก็ชื่อหน่วยงานนะคะมาวางที่คอลัมน์ A1 นะคะท่านก็ไปไฟล์ template ที่ท่านดาวน์โหลดมานะคะ แล้วก็ดาวน์โหลดแล้วก็คัดลอกนะคะชื่อหน่วยงานของท่านไปวางที่ เราสร้างไว้นะคะทับข้อมูลที่เราสร้างไว้เป็นชื่อหน่วยงานของท่านนะคะแค่นี้นะคะหลังจากนั้นรหัสคู่ค้าตรงนี้จะใส่ก็ได้หรือไม่ใส่ก็ได้ท่านถ้าจะใส่ท่านก็สามารถดูจากรหัสคู่ค้าตรงนี้ได้เลยนะคะหลังจากได้ข้อมูลเรียบร้อยแล้วนะคะท่านก็ทำการคลิกมุมซ้ายเหมือนเดิมนะคะแล้วก็ทำการคัดลอกไปสร้างใหม่นะคะ สร้างใหม่แล้วก็คลิกที่มุมซ้ายแล้วก็กดปุ่มวางนะคะแค่นี้ท่านก็จะได้ข้อมูลที่ท่านจะนำเข้าไปดาวน์โหลดในข้อมูลเรียบร้อยแล้วนะคะแล้วท่านก็ทำการบันทึกไฟล์เป็นชื่อนะคะ รหัส หน่วยงานของท่านนะคะ โดยใช้รหัสหน่วยงานนะคะแล้วก็ ตามด้วยชื่อแบบนี้นะคะท่านก็ บันทึกไปนะคะ ท่านก็สามารถนำไฟล์นี้นะคะไปนำเข้าที่เมนูนะคะนำเข้าข้อมูลในระบบ GCFA ได้เลยนะคะ